วันนี้พามาดู ล๊อคเก็ตพลาสติกนะครับ เก่าเลยอ่ะเก่าเลยนะครับ ล๊อคเก็ตหลวงพ่อสุดวัดกาหลง สมุทรสาคร สุดยอดเมตตาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อก่อนสมัยผมเป็นสามเณรนี่ก็ได้รุ่นนี้มานะครับ ล๊อคเก็ตนี้แท้แน่นอนย้ำเลยครับแท้แน่นอน เพราะเป็นล๊อคเก็ตของท่านอาจารย์ที่เป็นนักสะสมสายหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับก็คือท่านอาจารย์สุรศรีนะครับ แท้แน่นอนรับประกัน100%เลยนะครับ นำมาฝากครับเป็นสิ่งมงคลด้วยกันครับ หลายท่านอยากมีหลายท่านได้ฟังประสบการณ์หลายท่านได้ดูทีวีดูคลิปอ่านหนังสือ พูดถึงเมตตาศักดิ์สิทธิ์ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้มขลังของหลวงพ่อสุด วัดกาหลงแล้วต้องบอกว่า หลายท่านก็บอกอยากได้อยากมีไว้บูชานะครับ ผมว่านะครับรุ่นไหนก็ได้จริงๆนะ รุ่นใหม่ก็ได้แต่ล๊อคเก็ตนี่เป็นรุ่นเก่านะครับ นำมาให้ชมกันนะครับเป็นสีมงคลนะครับ อยากให้ทุกท่านได้มีไว้เป็นสีมงคลลองแวะไป นะครับเดี๋ยว สะดวก แวะไปดูไปชมที่วัดก็ได้นะครับวัดกาหลง นะครับแหมมีเหรียญมากมาย นะครับมีประวัติมากมายลองพูดลองคุยกับทางวัดดูทาง ลูกศิษย์ลูกหาแถบนั้นนะครับท่านจะได้รับทราบเรื่องราวของ เมตตาศักดิ์สิทธิ์ประสบการณ์ สายเหนียวแคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงเมตตามหานิยมด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับถ้าท่านจะโทรมาถามผมผมอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องนี้เลยนะครับถ้างั้นผมฝากเบอร์ของท่านอาจารย์ สุชาตินะครับท่านอาจารย์สุชาติสิทธิ์กาหลง คนดังใจดีนะครับมีอะไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ว่าล๊อคเก็ตรุ่นนี้ รูปลักษณะข้อสังเกตเป็นยังไง สามารถหาได้ที่ไหนมีประสบการณ์อย่างไร นะครับ ท่านอาจารย์สุชาตินี่เก่งมาก นะครับ มีประสบการณ์และก็มีข้อมูลตามที่ผมได้เคยสัมภาษณ์ไว้ หลายปีนะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับโทรไปคุยกับอาจารย์ได้นะครับ ท่านต้องได้ข้อมูลที่ถูกใจข้อมูลที่ฟังแล้ว มีความสุข นะครับคุยกันแบบสบายๆ นะครับเป็นกันเองไม่มาหลอกลวงอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้มาซื้อมาขายอะไรนะ <laughs> อันนี้นำมาเป็นสิริมงคลนำมาเป็น ก็คนชอบอ่ะนะฮะคนชอบอ่ะสาย เมตตามหานิยมสายเหนียวบารมีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับชื่นชอบก็จะได้ข้อมูลไปอย่าง ดีนะครับแน่นอนนะครับแท้แน่นอนวันนี้ฝากไว้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขบารมีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงคุ้มครองทุกท่านนะครับสวัสดีครับ